ครับผมก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมนะครับ ช่อง Somchai Bitcoin อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาเจ้าเว็บนี้อีกแล้วนะครับ เว็บขุดเหรียญ BTC นะครับ ก็ จะมาถอนอีกรอบนึงครับ ซึ่งผมได้ทำรายการถอนไปเมื่อวันที่ 20 นะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ ก็ มาถอนกันอีกแล้วนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงได้เร็วจังนะครับ ผมได้โบนัสจากการเชิญเพื่อนนะครับนี่นะครับ แล้วก็ผมได้รางวัลจากการเชิญเพื่อนด้วยนะครับนี่อยู่อันดับที่ 18 ได้มา 0.01 นะครับผม ก็เป็นการแนะนำให้เพื่อนๆมาลงทุนนะครับ ผมก็จะได้โบนัสนี่ครับโบนัสที่ผมได้นะ ที่ผมรวมๆที่ผมได้จากเพื่อนๆก็ 0.01 เลยนะครับ มาดูนะครับ มาดูนะ ประวัติการถอนของผมนะครับ อันนี้คือฝากเข้าไปนะครับ ผมลงทุนไปแค่ 0.002 เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นคือกำไรทั้งหมดเลยนะครับ ก็ มาดูหน้าลงทุนกันนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงหลายคลิปเลยนะครับ นี่ครับเบสิกที่ผมลงทุนไปนะครับถ้าเพื่อนๆมีงบก็จะขุดได้เร็วหน่อยนะครับ ใครมีทุนเยอะก็ ขุดได้เยอะนั่นเองนะครับ มี spin ให้นะครับ free spin นะครับ ส่วน spin นี่เพื่อนๆก็ได้กำไรไปเลยนะครับ นี่เรามาดูนะครับ ขุดต่อวันนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆลงทุนตัวนี้ไปนะครับ ขุดต่อวันก็จะได้ เยอะหน่อยนะครับผมส่วน basic ก็จะช้านิดนึงแต่ผมอาศัย การเชิญเพื่อนนะครับ ผมให้เพื่อนๆมาช่วยกันลงทุนนะครับมาลงทุนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ เว็บนี้นะครับ เว็บนี้ก็ถอนผมได้กำไรมา เยอะพอสมควรนะครับ หลายคนบอกว่า ทำยังไงก็เชิญลิงก์เนี่ยครับลิงก์นะครับ ผม ทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ก็คือว่ามีคนดูเยอะมากนะครับ ผมก็เลยได้ คน ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ที่มาเป็น ร่วมกันลงทุนนะครับผมโอเค เดี๋ยวไม่พูดร่ำทำเพลงนะครับ ผมจะถอนเลยเดี๋ยวเราไปคำนวณกันนิดนึงนะครับ ว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับBTC ราคาตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 360,000 นะครับผม ตอนนี้ถ้าผมถอนผมจะได้อยู่ที่960 บาทนะครับผม เดี๋ยวก็ทำการถอนเลยนะครับ 0.0026216 นะครับผมถอนแค่นี้พอผมจะเหลือ 3 ตัวนี้ไว้นะครับ โอเค กด confirm เลย มันบอกว่าทำการถอนเรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับนี่นะครับ status การถอนนะ ส่วนตรงนี้นะครับที่ผมจะได้โบนัสนะครับนี่นะครับ เหลือเวลา 16 ชั่วโมงตอนแรกผมอยู่อันดับ 2 นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้มาจากไหนนะครับเยอะมากนะครับล่วงลงมาอยู่อันดับที่ 10 เลยนะครับ อันดับที่ 10 ผมก็จะได้โบนัสอยู่ที่ 0.002 นะครับเดี๋ยวได้ อีกที่ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผม ตอนนี้เวลาบ่าย 2:18 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ยอดเงินผมเนี่ยมันจะเข้าเวลาไหนนะครับผม ถอนไปครั้งก่อนนะครับ 0.004 เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่า ไอตัวที่ผมถอนเนี่ย มันจะเข้าเวลาไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่ รอกันไปแค่2 นาทีนะครับมีการวิ่งเข้ามาเลยครับโอ้โหเขาปรับปรุงได้เร็วมากเลยนะครับ ถอนเข้าเร็วมากนะครับคือตอนนี้เหรียญยังไม่เข้านะครับแต่แค่รอยืนยันบล็อกเชนนะครับนี่ครับยืนยัน รายการทั้งหมดนะครับ1รายการนะครับ 0/3 นะครับตอนนี้ก็คือรอยืนยันบล็อกเชนเท่านั้นเองนะครับแบบนี้คือ เข้าแน่นอนครับเงินเข้าแน่นอนนะครับถ้าวิ่งเข้ามาอย่างนี้นะครับผมโอ้โหถอนเร็วมากครับผ่านไปแค่1 นาทีเท่านั้นเองนะครับมีการวิ่งเข้ามาในกระเป๋า Bitkub ของเราแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารอดูว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ <coughs> หลังจากที่รอกันไปเกือบชั่วโมงนะครับไม่ถึง1ชั่วโมงนะ ก็วิ่งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 0.0026 นะครับตามที่เราถอนใน เว็บไซต์เลยนะครับนี่ ดูนะครับ เขาบอกว่าสถานะของเราเนี่ยยืนยันเรียบร้อยนะครับ 0.0026 นะครับก็ประมาณ900 กว่าบาทนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจที่อยากจะลงทุนนะครับเว็บนี้คือ ผมได้กำไรดีมากเลยครับ ได้มาไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบหมื่นแล้วผมว่านะเว็บนี้ที่ผมได้มานะครับ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม